อันนี้คืออะไรครับกุ้
แจ็คเป็นร้านเรา
กุ้งลาย
งลายเสือโอ้ จานอิดลองครับจานอิด อิดโป้งเหน่งนะ <laughs> จิ้มวาซาบิ ครับ นี่ครับเจ้าภาพนี่อาจารย์นิดนะครับนิดลายเสือมันน่ะ เดี๋ยวอันนี้ต้องแกะเปลือกมันก่อนนะ สดๆเลยครับสอนมาเมื่อคืนเต้นดงๆแต่ตอนนี้บ่าย 3แล้วมันเศร้าเต้นแล้ว
ไง
<laughs> มันเมื่อยครับ ส่วนนี้เมนูนี้ดูกันครับโอ้โหปลากระพงครับเดี๋ยวอาจารย์รอแป๊บหนึ่งอ๋อนี่จิ้มวาซาบินะ ของแท้ครับจากโรงแรมเมอร์ลินเลยว้ายเดี๋ยวบัทันใส่ ว้ายออกมือด่างหวนหวน เป็นจะได้ เบาว่าท่านได้ครับเบาว่าท่านได้ แต่นี่เริ่มจางแล้วนะ
ได้
มันเริ่มตายแล้ว
กินมันออก
นี่ครับ
กินยัง
อันนี้มือเพชรฆาตนะเนี่ย โอ้
มันก็จะ
ซอยโอ้โหนี่ครับ เขาบอกว่าไม่ต้องขอดเกล็ดนะเสียเวลากินแบบใหม่ครับ
เอ้า
สดๆครับอาจารย์น้องครับอาจารย์
อะไรนะ
ปลากระพงครับเนื้อสดๆครับ อาจารย์เล่าไว้อาจารย์เล่าไว้ อาจารย์อีทพันทางนะลอง
อนุญาตนะ
ซูมเข้าแล้วเนี่ย
ยังสอนเอง
อู้เนื้อปลากระพงครับสดๆกับมับเข้าไป เป็นยังไงอาจารย์ นี่
มาสอนเองไม่ได้กินไหน
ดองยาดองยา แกะข้าว
เขียวไปเลยทีเดียว ขึ้นจมูกดีขนาด
<laughs> ดองยาแกะข้าวแกะข้าว
เข้ากันว่า
ตัดข้าวตัดข้าวนิดหน่อย
มาถึงมืออยู่เลยเนาะ
ปึ๊บ น้ำ ไม่น้ำไม่รอดนะไอ้นี่80 ดีกรีนะไม่เลยนะ <laughs> ไม่อยากจะเอาหน้าเข้ากล้องแล้วดัน โอเคปะกันโอเคยกปอยนะ นี่ ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับนี่เจ้าภาพไงครับครับผม